ประกาศ วันนี้โรงเรียนของเราประกาศรับสมัครคณะกรรมการสภานักเรียน ถ้าหากนักเรียนคนใดสนใจ มาติดต่อขอรับใบสมัครที่คุณครูปวีณาที่ห้องสภานักเรียนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พี่หนูได้ยินว่าเขาประกาศว่าให้สมัครลงประธานนักเรียน เราลองไปสมัครกันดูไหมเผื่อเราได้
จริงเหรอ ไปสิ
เหนื่อย เราไปสมัครประธานนักเรียนกันดีไหมโอ๊ยจะสมัครทำไม เหนื่อยก็เหนื่อย ถ้าสมัครเป็นประธานนักเรียนแล้วไม่ต้องเก็บขยะหรอ ถ้าไม่ได้เก็บก็ดีดิ
ถือตัวนี้ไว้ให้พ่อก่อน เออแม่
ว่าไงคะพ่อ
ผลเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน รอบนี้เป็นยังไง
ก็คนเดิมๆนั่นแหละค่ะพ่อที่เขาใช้เงินในการหาเสียง
เอาอีกแล้ว
ขออนุญาตเข้าห้องค่ะ
ญาณิศากับภัทรภามาทำอะไรคะ
มาสมัครเป็นประธานสภานักเรียนค่ะ
หนูสองคนมาสมัครประธานสภานักเรียนเนี่ย โรงเรียนเราโชคดีนะคะเนี่ยเพราะว่ามีคนตั้งใจแล้วก็คนดีที่อยากจะพัฒนาโรงเรียนของเรา หนูสองคนได้เบอร์1นะคะ
ครับขออนุญาตครับ
เชิญค่ะ มาทำอะไรกันคะสองคน
เอาใบสมัครประธานนักเรียนครับ
อ๋อ จะมาสมัครสภานักเรียนนี่เอง อันนี้คือใบสมัครนะคะ ดูซะก่อน
คุณครูครับ การเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนคืออะไรเหรอครับ
การเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนนะลูก การเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนก็คือการที่เราเอาตำแหน่งหน้าที่ของเราเนี่ยเพื่อใช้หาผลประโยชน์ของเราเอง อาจจะเป็นเกี่ยวกับการลำเอียง หรือการหา ผลประโยชน์จากตำแหน่งโดยใช้เงินมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างนี้เป็นต้นครับ มันต้องไม่ดีสิครับ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกนี้ เราอยู่กับคนหมู่มาก ฉะนั้นเราต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนรวม โอเคไหมคะ
น้องอัน น้องอัน น้องอันอยากกินขนมหรือเปล่า
อยากกินสิ
ถ้าน้องอันเลือกเบอร์พี่อะน้องอันจะได้กินขนมแบบนี้ทุกวันเลยนะ
จริงเหรอคะ
จริงสิ
น้อง อยากกินขนมไหม น้องช่วยเลือกเบอร์2นะ เพราะพี่มีนโยบายธนาคารขยะ น้องสามารถเอาขยะมาแลกเป็นขนมได้ ขยะอีกแล้วเหรอวะ โอ้เบื่อเอาเบื่อ
เป็นไงวันนี้ ไปโรงเรียนมา ได้อะไรมาบ้างลูก
ไปลงสมัคร สภานักเรียน
จริงดิ โอ้ แล้ว ตอนนี้อยู่ขั้นตอนไหนแล้วครับ เยี่ยมมากต้องแบบนี้แหละนะครับ
เก่งมากเลยค่ะลูก แล้วอันละลูกเป็นยังไงบ้างวันนี้คะ
ได้ขนมจากพี่เขาค่ะ
ขนมจากอะไรทำไมพี่เขาได้เอาขนมให้ล่ะลูก
พี่เขาบอกว่าถ้าเลือกพี่เขาเป็นสภานักเรียน พี่เขาจะให้หนูกินขนมทุกวันค่ะ
อ๋อ
แต่หนูไม่เลือกพี่พอตเตอร์หรอก พี่พอตเตอร์ไม่มีขนมให้หนูกิน
หนูลูก หนูรู้ไหมนี่ ว่าขนมที่หนูได้มานี่ได้มาแบบ จากการที่ พี่เขาเอามาซื้อสิทธิ์หนู เพื่อที่จะให้หนูเลือกพี่เขา หนูรู้ไหมลูกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดี
ไม่รู้ค่ะ
การที่เขาใช้ขนมมาบอกว่าให้หนูเลือกพี่เขาแทนการใช้เงิน มันก็เป็นการซื้อสิทธิ์เหมือนกันนะลูก มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรไม่เหมาะ ถ้าหนูเลือกพี่เขาแล้วพี่เขาได้เข้ามาทำหน้าที่เป็น ประธานนักเรียน พี่เขาก็จะมาหาผลประโยชน์ จากพวกหนูวันหลังนะคะ ลูกหนูไม่ควรที่จะรับของพี่เขามาอีกนะคะ
ค่ะ
โอเคกินข้าวลูกกินข้าว เอาไข่ไหมเอาแตงไหมทำแตงไหมพ่อ
สุดยอดเลยอร่อยมาก
น้องอันพี่เอาขนมมาฝากอย่าลืมเลือกเบอร์พี่นะ
อ๋อไม่ค่ะ หนูไม่หิวค่ะ
เอาไปเถอะไม่เป็นไรหรอก
หนูต้องรีบไปเรียนค่ะ ถ้าเรารับก็เท่ากับเราทุจริตนะสิ